เมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีการไปจัดกิจกรรมแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ด้วยการเผานะคะ มีการเอาขยะมาเผาที่หน้าศาลรวมถึงบางส่วนเอาพระบรมฉายาลักษณ์ไปเผาที่หน้าศาลด้วย
ครับ
ซึ่งอย่างที่ได้กล่าวไปว่าทางบชน.เนี่ยกำลังพิจารณากับทางศาลนะคะว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยเข้าข่ายว่าเป็นการละเมิดศาลหรือเปล่ากำลังพูดคุยกันอยู่ แต่ว่าในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในยุคนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะมีกล้อง
ครับ
ไม่ใช่เพียงผู้ชุมนุมที่มีกล้องนะคะ เจ้าหน้าที่ก็มีกล้อง หรือแม้แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ถ่ายด้วยตัวเองเนี่ยก็ไปเอาภาพจากส่วนต่างๆ
ฮะ
ที่มีการถ่ายเก็บหลักฐานกันเอาไว้
เนี่ยเผลอๆเนี่ยนะ
ค่ะ
สายสืบอยู่ข้างหลังคนที่กำลังเผานี่แหละคุณอธิยา
<laughs> และภาพมันเห็นชัดเจน
<laughs>
ว่าคนที่เผาเนี่ยเป็นใครเนี่ยนะคะ นี่แล้วก็มีคนเชียร์อยู่ข้างๆไงคอยส่งรูปคอยส่งของมาให้
ฮะ
แต่คนเผามือเผาเนี่ยคือคนนี้ค่ะ แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะก็มีรายงานว่าสามารถจะจับกุมตัวได้แล้วนะคะ มีการเปิดเผย จากทางหมาย ของสภ.แม่โจ้นะคะที่มีการระบุชื่อผู้ต้องหาที่เผารูปหน้าศาลอาญาคือนายพรชัยวิมลสุภวงศ์ค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไปจับกุมตัวได้นะคะที่ทางจังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วก็พบเบาะแสได้ว่านายพรชัยวิมลสุภวงศ์เนี่ย เป็นบุคคลเดียวกันกับที่พ่นสีรั้วหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อ 16 พฤศจิกายนด้วยนะคะก็เรียกว่า กระทำความผิดกันหลายๆส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็น ไปพ่นสีหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเมื่อ 18 พฤศจิกายน 63 เมื่อกุมภาพันธ์ 64 ก็เป็นคนไปเคลี้ยงก้อนหินใส่ตำรวจเขาก็มีภาพเลย
เนี่ย ที่ร.1เนี่ยที่ร .1 รอเนี่ยนะครับกำลัง
ค่ะ ใช่
ขว้างไม้ใส่ตำรวจนะแล้วก็6
ค่ะ
มีนาจุดไฟเผาหน้าศาลอาญารัชดาคือ อย่างที่คุณณัฐยาบอกเนี่ยทุกๆกิจกรรมทุกๆการกระทำเนี่ยมันถูกบันทึกไว้หมดแล้วก็เอามาประมวลกันเอาคนคนเดียวกันนี่
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะ ก็เลยมีการขอหมายจับแล้วก็ออกหมายจับแล้วก็จับตัวได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อย่าคิดว่าจะหลบพ้นนะคะเพราะว่ากล้องทุกตัวจากทุกฝ่ายมันมีบันทึกเอาไว้หมดเลย
ฮะ
หูตาเป็นสับปะรดค่ะ
เรามี คลิปวิดีโอนะครับที่มีคนทำเอาไว้เนี่ยครับรวบรวมว่าการกระทำความผิดของนายพรชัยที่ผ่านมาทั้ง3ครั้งเนี่ยนะครับเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอชุดนี้กันครับ ครับนี่แหละครับหลักฐานทั้งหมดที่นำมาประกอบกันในการออกหมายจับนายพรชัยวิมลสุภวงศ์นะครับ